จะไม่มีใครหยุดยั้งมันได้อีกทำลายมันซะก่อนที่มันจะทำลายทุกคน
ทุกอย่างที่แกมีไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน
เงาพรายคืนพรุ่งนี้
หรือคนที่แกรัก ฉันก็จะแย่ง
20:30 น.เสนอเป็นตอนแรก
สวัสดีครับ วันนี้ผมหนุ่ม Sornram นะครับ ดีใจมากนะครับ ที่มาเป็นพิธีกรในรายการสีสันบันเทิงครับ
สวัสดีค่ะ มากกี้ราศีค่ะ กี้ก็ดีใจเหมือนกันนะคะ อุ๊ย พราย
ไม่ใช่ ไม่ใช่พลาย นี่พี่หนุ่มเองกี้
ก็กี้เห็นใน teaser ละครเรื่องเงาพราย ตัวละครพี่หนุ่มเนี่ยทั้งโลภทั้งหลงเลยนะคะ
อ้าวกี้ พูดอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ เพราะแฟนๆรายการสีสันบันเทิงที่ดูอยู่เนี่ยไปล้านล้านคนเลยนะ
ถ้าไม่เชื่อเนี่ยก็ลองไปถามแจ็คกี้กับพี่ตุ้ยดูสิคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
ับ
ค่ะ
แหมพี่ตุ้ยมาก็ดีแล้วครับ เพราะว่ามากกี้เนี่ยกำลังอำพี่หนุ่มอยู่ตลอดเวลาว่าพี่หนุ่มตอนนี้เป็นพลายเต็มตัวไปแล้ว
พี่หนุ่มครับ เรื่องมันยาวมากเลยครับ จริงไหมแจ็คกี้
จริงที่สุดเลยค่ะพี่ตุ้ยขาแล้วเรื่องนี้นะคะ ก็ต้องถามพี่ตุ้ยเลยค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยพี่ตุ้ยเขาแสดงเป็นเพื่อนสนิทกับพี่หนุ่ม
ใช่ ถ้าอย่างนั้นตุ้ยต้องอธิบายเลย
มีแน่ครับ เพราะว่าผมกับแจ็คกี้จัดมาให้พี่หนุ่มแล้วก็แฟนๆสีสันบันเทิงได้ดูกันแบบเต็มๆ กับสกู๊ปความร้ายของพี่หนุ่ม
เฮ้ย
ไม่ใช่สิเป็นสกู๊ปละครเรื่องใหม่ของพวกเราทั้ง
โอ้
4 คนครับ
กับเรื่องเงาพรายค่ะ สนุกเข้มข้นทุกอารมณ์ทั้งหลอนทั้งรัก
เป็นการพลิกบทบาทของพวกเราทั้ง 4 คนด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และยังเป็นละครเรื่องแรกของแจ็คกี้ด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นละครเรื่องแรกของทั้งมากกี้และแจ็คกี้ที่โดนผีพรายเข้าครับ ผมว่าเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับ
เตรียมล้างตารอดูกันให้ดีๆสำหรับการเชื่อเฉือนบทบาทร่วมกันครั้งแรกระหว่างสี่พระนางหนุ่ม Sornram ตุ้ยเกียรติกมล มากกี้ร่วมด้วยนักแสดงน้องใหม่แจ็คกี้กับละครเรื่องล่าสุดเงาพลายแห่งค่ายคุณภาพทีวีซีนที่หยิบเอาเรื่องราวสุดลึกลับตื่นเต้นสยองขวัญจากบทประพันธ์ของแก้วก้าวมาถ่ายทอดผ่านตัวละครโดยนอกจากผู้จัดพี่ปิ่นณัฐนันท์จะจัดเต็มกับเอฟเฟกต์เทคนิค CG ที่ขนมาเปิดโลกใหม่ทางหน้าจอช่อง 3 แล้วเนื้อหาเรื่องนี้ยังเข้มข้นแฝงไปด้วยแง่คิดที่รับรองว่าโดนใจคนดูสุดๆโดยเน้นให้เห็นถึงความโลภโกรธหลงของผู้ชายคนหนึ่งอย่างตั้นรับบทโดยหนุ่ม Sornram กับการใช้อำนาจพลายที่หลุดออกมาจากโถสมบัติโบราณในบ้านคุณปู่แบบผิดๆโดยดลบันดาลให้ได้ในทุกสิ่งที่ตัวเองปรารถนาแต่ต้องแลกมาด้วยชีวิตของมนุษย์แม้แต่เพื่อนรักฐานะร่ำรวยอย่างรัฐตุ้ยเกียรติกมลที่เขาอิจฉาก็ไม่เว้นโดยหักหลังแย่งคนรักพิมพัตราแจ็คกี้ไปครอบครองก่อนจะเกิดเรื่องราวพิศวงงงงวยตามมาแบบไม่คาดฝันอีกมากมายเรียกว่าลี้ลับซะจนคนเล่นอย่างมากกี้ตุ้ยหนุ่มแจ็คกี้ยังออกปากว่าทั้งหลอนทั้งยากโดยเฉพาะตอนที่ต้องจินตนาการสู้รบกับพลายเนี่ยแหละค่ะ
น่ากลัวเป็นแบบ ผีแบบเต็ม steam จริงๆ
ก็จะแยกในซีนที่ต้อง ทำความรู้สึกกับพรายครับสื่อสารกับพรายมันจะมาในเรื่องของเงาลมหรือมาในเรื่องของเข้ามาคุย กับร่างของคน
มานั่งจินตนาการเพราะว่ามันมีอยู่ซีนต้องโดนพรายต่อยไอตอนถ่ายเนี่ยไม่มีใครเห็นพรายทั้งนั้นอ่ะก็รู้สึกโอ้โหเยอะมาก
พี่ๆแต่ละคนเขาช่วยเยอะมากเลยค่ะ ก็ขอให้กำลังใจแจ็คกี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้สนุกทุกตอน
แค่แบบเริ่มมาตอนแรกก็ได้เห็นว่าความดีความชั่วเป็นยังไงเรื่องนี้เนี่ยรับรองว่าสนุกแล้วก็มันแน่นอนค่ะ
เตรียมตัวดู ผีหลอนๆหน่อย มั่นใจว่าคงถูกใจอ่ะจ้ะก็อยากให้ดูความแปลกใหม่ แล้วก็มีพี่โหน่งวีระชัยที่ทำคู่เดือดมาด้วยกัน ก็มาร่วมสร้างสรรค์งานนี้ด้วย ค่ะ
สุดยอดไหมล่ะคะ เรื่องนี้เนี่ยกี้ชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ดูตอนที่ใส่ Special Effect แล้วเนี่ย ขอบอกว่าสุดยอด
ครับและท่านผู้ชมนะครับอย่าเพิ่งเกลียดผมกันนะครับเพราะว่าละครเรื่องนี้เขาตั้งใจท่านผู้ชมดูอย่างมีสติครับไม่เห็นแก่ตัวไม่โลภแล้วก็ไม่หลงครับ
ใช่ครับถ้าอยากจะรู้ว่าพี่หนุ่มโลภแล้วจะเจออะไรบ้างเราไปดูกันในละครเลยดีกว่าครับ อ้อผมลืมไปว่ามีสาวๆอีกคนหนึ่งที่โลภมากเหมือนกันก็คือน้องแจ็คกี้ครับ
อะไรคะพี่ตุ้ย
แต่น้องเขาโลภมากแบบน่ารักอะ สะสมหนุ่มๆไว้เต็มไปหมดเลยถ้าอยากจะรู้ว่าใครโดนมั่งไปดูกันเลยครับ
พี่ตุ้ยค่ะนั่นมันแค่ในละครค่ะ แต่ตอนนี้นะคะแจ็คกี้รวบรวมข่าวเด็ดของคนดังไว้มากมายเลยค่ะไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
แล้วอีกข่าวสำคัญพรุ่งนี้ละครเรื่องเงาพรายจะลงจอแล้วนะคะแค่ฉากแรกเนี่ยก็ห้ามกระพริบตากันเลยทีเดียว
แต่ตอนนี้เราไปชมตอนจบของละครเรื่องวนาลีกันดีกว่าครับ ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุตสาสาย
จนอุตสาสา
พลาย ท่านผู้ชมครับหลังข่าววันจันทร์อังคารพรุ่งนี้เป็นต้นไปห้ามพลาดนะครับกับละครเรื่องเงาพรายสำหรับวันนี้เราทั้ง4คนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เงาพลาย